เครื่องจักรพวกมันจำเป็นต้องพึ่งพาเราในการนำไปใช้สร้างสรรค์และสรรสร้างโครงสร้างที่น่าประทับใจ นอกจากนี้เรายังค้นพบโครงสร้างที่งดงามในธรรมชาติและโครงสร้างที่มีชีวิตเหล่านี้ซึ่งสร้างขึ้นด้วยเครื่องจักรด้วยเช่นกันเป็นเครื่องจักรที่มีความวิจิตรบรรจงอย่างยิ่งกว่าสิ่งใดๆที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นเลยละในความเป็นจริงหินก้อนนี้กำลังถูกย่อยสลายด้วยเชื้อราเล็กๆที่ซับซ้อนกว่าโดรนนี้อย่างมากมายเลยละ ผม Michael Behe ยินดีต้อนรับสู่โลกที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าของเครื่องจักรอินทรีย์ระดับจุลภาค ทุกสิ่งมีชีวิตในโลกล้วนถูกสร้างมาจากเซลล์ จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว สิ่งมีชีวิตขั้นสูงมีเซลล์หลายล้านล้านเซลล์ ภายในเซลล์มีการทำงานของเครื่องจักรโมเลกุลที่เชื่อมต่อกันอย่างคึกคัก มันซับซ้อนมากจนทำให้โรงงานไฮเทคสมัยใหม่ต้องอับอายไปเลยละ เครื่องจักรที่ซับซ้อนนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เซลล์มีความสามารถที่โดดเด่นในการประมวลผลพลังงานดำเนินการตามคำสั่งทางพันธุกรรมและคัดลอกคำสั่งทั้งหมดอย่างมีประสิทธิภาพที่น่าเหลือเชื่อ ผมเป็นนักชีวเคมีนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับโมเลกุลของชีวิตไม่เคยมีครั้งไหนที่น่าตื่นเต้นไปกว่าการได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาชีวิตนี่คือยุคทองของการค้นพบอณูชีววิทยาความก้าวหน้าที่น่าทึ่งในความเข้าใจของเราเกี่ยวกับหน่วยพื้นฐานที่สุดของชีวิตเซลล์กำลังเข้ามาเร็วขึ้นและเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ มุมมองของผมเกี่ยวกับเซลล์เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ผมอยู่ในห้องแลบที่สถาบันสุขภาพแห่งชาติที่ทำการวิจัยหลังปริญญาเอกผมกำลังคุยเรื่องต้นกำเนิดของชีวิตกับเพื่อนโพสต์ด็อกของผมนะครับขณะที่เธอและผมคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับเซลล์ เราสงสัยว่าเมตาบอลิซึมโปรตีนเมมเบรนที่ซับซ้อนและรหัสพันธุกรรม ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี่จากการสะสมของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีทิศทางได้อย่างไรกัน เราทั้งคู่ตกตะลึงกับความคิดนี้แต่แล้วเราก็หัวเราะออกมาเราคิดว่าแม้เราจะไม่รู้คำตอบ ต้องมีใครบางคนที่รู้ เอาละหลังจากนั้นสิบปี ไม่พบสิ่งพิมพ์วิทยาศาสตร์ใดๆที่ตอบคำถามจู้จี้นี้ได้อย่างมากเพียงพอ เซลล์นั้นซับซ้อนขนาดนี้ได้อย่างไรกัน ทุกสิ่งที่ผมได้อ่านมาสันนิษฐานว่าความลึกลับทางชีววิทยาเหล่านั้นจะได้รับการแก้ไขโดยทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วินในที่สุดตัวผมเองที่เป็นนักวิวัฒนาการนั่นก็ดีกับผมนะ จากนั้นผมก็เจอหนังสือ Evolution: A Theory in Crisis โดยนักพันธุศาสตร์อย่างไมเคิลเดนตัน หนังสือเล่มนั้นได้กล่าวถึงปัญหาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับทฤษฎีของดาร์วิน และถามคำถามยากๆ เกี่ยวกับต้นกำเนิดของชีวิต และแสดงให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์ไม่มีคำตอบ แม้ว่าทุกคนจะคิดว่ามันให้คำตอบได้ ว่าสุดท้ายแล้วมันจะทำได้หรืออะไรก็ตาม หนังสือเล่มนี้ทำให้ผมต้องตกตะลึงอย่างมาก ผมเริ่มมองชีววิทยาด้วยสายตาที่สดใส และผมก็เริ่มตั้งคำถาม คำถามเป็นโขยงเลยละ นั่นคือสิ่งที่ซีรีส์พูดถึงเกี่ยวกับการถามคำถามครับ ไม่เกี่ยวว่าทำไมหรือเมื่อใด แต่เกี่ยวกับต้นกำเนิดของชีววิทยามาได้อย่างไร ผมเริ่มมองชีววิทยาด้วยสายตาที่สดใส ไม่เคยมีช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานมากไปกว่าการเป็นนักชีววิทยาเลย ดังนั้นผมจึงรอคอยที่จะได้เข้าร่วมซีรีส์นี้ และหวังว่าคุณจะเข้าร่วมด้วยนะ